แต่พอดีวันนี้มันเกี่ยวพันไปถึง โครงการพระราชดำริ เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงผมเพียงแค่ยื่นนะ ยื่นถามว่าในกรณีนี้คุณโน้ตแกมีเจตนา พูดพิงไปถึง พระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่
ครับครับได้
ถ้าเขายืนยันว่าไม่ได้พาดพิงไปถึงตรงนั้นประเด็นนั้น ก็ผมถือว่าจบ แต่ถ้าพาดพิงถึงนี่ คุณก็ต้องยอมรับว่าประเด็นที่คุณลงในเพจ Netflix หรือตรงไหนก็ตามนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ 91 ล้านคนหรืออะไรก็ตาม มันจะมีอยู่2ส่วน ส่วนที่1ก็คือคุณไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของ เศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน แล้วนำลงสู่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ ส่วนที่2ก็คือในเรื่องของประเด็นที่คุณนำข้อมูลหรืออะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น มันก็จะเป็นความผิด เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือเพียงยื่นเพื่อให้ตรวจสอบ